วันนี้จะมารีวิวการใช้งานวินมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 1.8 ตัน 4,000 ปอนด์ ลวดสลิงขนาด 6.3 มิล ยาว 10 เมตร ใส่เกียร์ได้ 3 ระดับ อุปกรณ์มีกล่องควบคุม พร้อมสายต่อเข้ากับวินและสายต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ตะขอเกี่ยว โลเลียงสลิง รีโมทแบบสายยาว 3 เมตร และพิเศษรุ่นนี้มีรีโมทไร้สายด้วยค่ะ ตอนนี้เราได้นำตะขอเกี่ยวกับรถไถนา เพื่อจะทำการทดสอบลากรถไถนาขนาดประมาณ 1.8 ตันกันค่ะ ตอนนี้ช่างของเราได้ทำการกดสวิตช์วินมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังลากรถไถนาขึ้นมาแล้วค่ะ ตัววินสามารถลากรถไถนาได้แบบสบายๆ สายสลิงไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ มอเตอร์วินของเราก็สุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานรีโมทไร้สายกันค่ะ สามารถกดใช้งานจากระยะไกลได้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน วินมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 1.8 ตัน เหมาะกับการลากดึงสิ่งของทุกประเภท เช่นลากรถยนต์ ลากไม้ หรือใช้ในงานก่อสร้าง ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน มองหาวินมอเตอร์ไฟฟ้า ต้องที่ JBUYNOW